สวัสดีครับกลับมาพบกับวิเคราะห์บอลทุกวันเหมือนเดิมนะครับวันนี้ทีเด็ด3คู่เดี๋ยวเราได้ยังฟังกันนะครับเป็นเรื่องวันที่คู่แรกนะครับอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกเบรนท์ฟอร์ดนะครับเปิดบ้านรับเยือนของแอสตันวิลล่าตั้งแต่เวลา3ทุ่มราคาตอนนี้เจ้าบ้านนะครับเบรนท์ฟอร์ดต่อเสมอนะความน่าจะเป็นวันนี้ต้องบอกว่าทีมเยือนวิลล่านะครับฟอร์มแรงสุดๆนะครับ8คนท้ายในลีกชนะไป7นะครับไม่แพ้ใครเลยนะยิงร่วมๆไป16ประตูครับเก็บ clean sheet ถึง6ครั้งนะครับเรียกว่าแท็กติกของอุไนเอมิลี่เนี่ยเริ่มสำแดงเดชออกมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ขนาดล่าสุดยังสามารถดับซ่านิวคาสเซิลได้แบบไม่ยากเย็นนะครับส่วนทางกับเจ้าถิ่นเบรนท์ฟอร์ดนะครับผลงานแน่นอนลำบากนะครับหลังแพ้รวด3ผลท้ายในลีกนะครับทำให้5เกมลีกหลังสุดไม่ชนะใครเลยนะครับอีก2นัดคือเสมอนะนอกจากนี้ครับสถิติการพบกันล่าสุดก็โดนวิลล่านะครับทุบยับ 4-0 แบบสู้ไม่ได้ดูทรงแล้วแมตช์นี้น่าจะแยกตามเคยครับเพราะฉะนั้นวันนี้แนะนำถือหางทีมเยือนดีกว่าครับมีแววชนะมากกว่าครับเพราะฉะนั้นคู่แรกไปที่วิลล่านะ คู่ที่2ครับอยู่ในศึกพรีเมียร์ลีกนะครับลิเวอร์พูลเปิดบ้านรับเยือนของนอตติงแฮมฟอเรสต์ตั้งแต่เวลา3ทุ่มราคาตอนนี้ลิเวอร์พูลต่อ2ลูกนะครับความน่าจะเป็นนะครับเชื่อว่าวันนี้เจ้าถิ่นลิเวอร์พูลนะครับจะกลับไปสู่ loop เดิมคือโหดได้เกมเดียวแล้วก็กลับมาเล่นแบบงงๆเหมือนทุกทีนะครับซึ่งแมตช์ล่าสุดชนะลีด 6-1 ต้องยอมรับว่าคู่แข่งอาการหนักจริงครับประกอบกับพวกเขาก็เล่นกันดีชนิดผีจับยัดยิงยังไงก็เข้านะครับอย่างไรก็ดีการมาเผชิญหน้ากับทีมเยือนของฟอเรสต์เนี่ยที่กำลังหนีตายสุดชีวิตนะครับเชื่อว่าพวกเขาน่าจะบุกไปเล่นเน้นผลหรือยื้อเพื่อแชร์แต้มกลับออกไปนะครับเป็นอันดับแรกแม้ฟอร์มหลายนัดจะยังไม่เข้าฝั่งแต่ก็ถือว่าไม่มีแมตช์ไหนนะครับที่พ่ายยับเละเทะอะไรเรียกว่าสู้ได้ดีในบางเกมเลยด้วยซ้ำครับอย่าลืมกันว่าเจอกันล่าสุดพวกเขาสามารถซื้อเกมรับอาศัยจังหวะโต้กลับและทำประตูชัยชนะมาได้ 1-0 นะครับแบบช็อกแฟนลิเวอร์พูลมาแล้วนะครับมองดูแล้ววันนี้นะครับกุนซือสตีฟคูเปอร์น่าจะเตรียมแพ็กเกมรับเหมือนเดิมครับและก็น่าจะยันไหวอย่างแย่ที่สุดนะครับไม่น่าจะแพ้ยับขนาดนั้นเพราะฉะนั้นคู่ที่2แนะนำอยู่รองประคองตัวดีกว่าครับคู่ที่2ลองที่นอตติงแฮมฟอเรสต์นะ คู่สุดท้ายครับยังอยู่ในเกาะอังกฤษนะครับแต่เป็นบอล FA คัพรอบรองชนะเลิศแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับเปิดมารับเยือนของเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคู่นี้แต่เวลา 4 ทุ่ม 45 นะครับราคาตอนนี้แมนซีต่อ2ลูกควบนะความน่าจะเป็นวันนี้นะครับชั่วโมงเนี้ยใครมาเจอแมนซีก็ต้องทำใจไว้ก่อนแล้วครับ11เกมหลังเก็บชัยชนะถึง10แมตช์นะครับแถมยิงเยอะมากนะครับทุกเกมล่าสุดไปเสมอบาเยิร์นแบบเกือบชนะนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลงสนามเจอคู่ต่อสู้ระดับแชมเปี้ยนชิพเชื่อว่าไม่ขนาดมือเรือใบสีฟ้าครับถึงแม้รองจ่าฝูงพรีเมียร์ลีกเนี่ยอาจจะพักแกนหลากหลายรายนะครับแต่ภาพรวมก็ยังข่มมิดอยู่ดีนะครับอีกทั้งแมนซิตี้นะครับชอบมากนะครับเวลาเจอทีมจากลีกล่างอย่างรอบก่อนนะครับถล่มบริสตอลไป 3-0 ตามด้วยเบอร์ลี่ 6-0 ดังนั้นมุมยิงกระจายวันนี้มีสูงนะครับที่ราคา2ลูกควบไปลุ้นเม็ด3กับแมนซิตี้ดีกว่าครับจบแล้วนะครับ3คู่ได้เรียงให้ฟังกันคู่แรกนะครับวางที่วิลล่าคู่ที่2ลองที่ฟอเรสต์ครับคู่สุดท้ายไปที่แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับขอให้เป็นค่ำคืนที่ดีอีกหนึ่งคืนนะครับก่อนจากการฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปดีทุกๆวันสำหรับวันนี้ไปก่อนเจอกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับ